นมัสการพระเดชพระคุณเจ้านะคะเรียนผู้บริหาร แล้วก็ผู้เข้าอบรมทุกท่านนะคะสทศเองนะคะในนามของสทศเองก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะวันนี้ถือว่าเป็นเกียรตินะคะที่ ได้มาร่วมนะคะไม่ถือว่าเป็นวิทยากรนะคะถือว่าเรามา ร่วมกัน ชี้แจงหรือว่า แสดงความคิดเห็นนะคะถ้าท่านมีข้อซักถามอะไรยังไงท่านสามารถถามได้นะคะ ซึ่ง ในการประชุมชี้แจงก็ทราบว่าสทศเองได้มีการประชุมชี้แจงในเรื่องของ o-net แล้วก็ในเรื่องของ บี เน็ต มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็อยากจะมา ทบทวนในส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็เราคงจะมาพูดกันในเรื่องของการนำผลการทดสอบไปใช้ซึ่งมันมีประโยชน์มากนะคะที่เราจะนำไปใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนนะคะขอ ขออนุญาตแชร์สกรีนนิดนึงนะคะ ค่ะ การสอบ o-net นะคะในวันนี้จริงๆก็ได้ มีประเด็นที่จะพูดกันอยู่สองเรื่องนะคะก็คือเรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องของ o-net นะคะซึ่งทราบว่าทาง ผู้เข้าเรียนนะคะในโรงเรียนพระปริยัติธรรมก็ต้องได้รับการทดสอบเช่นเดียวกันนะคะรวมไปถึง บี เน็ต นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการทดสอบอยู่สองอย่างนะคะซึ่งจะขอพูดในเรื่องของ o-net ก่อนนะคะว่าทำไมจะต้องมีการสอบนะคะเนื่องจากว่าการจัดการเรียนการสอน ทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าการสอบเราสอบไปเพื่ออะไรนะคะทำไมจะต้องเป็นสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาตินะคะเนื่องจากว่าในการสอบนะคะเราจะเห็นว่าเรามีการใช้หลักสูตร ทั่วประเทศนะคะเป็นหลักสูตรเดียวกันก็คือหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการประเมินนะคะก็จะต้องมีหน่วยงานกลางที่ทำหน้าที่นะคะเพราะฉะนั้นการสอบ o-net จึงเป็นการประเมินคุณภาพนะคะการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานของผู้เรียนนะคะตามมาตรฐานการเรียนรู้นะคะนอกจากนี้ยังเป็นการวัดมาตรฐานการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษาด้วยว่าเป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาตามกรอบมาตรฐานการเรียนรู้ก็คือหลักสูตรแกนกลางที่กำหนดไว้นั่นเองนะคะแต่ทีนี้หลักสูตรแกนกลางที่เขากำหนดเอาไว้เนี่ยมันเป็นกรอบนะคะแต่ว่าในสถานศึกษาสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะคะหรือมีการปรับให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะคะแต่ว่ามันจะมีกรอบ เป็นแนวทางซึ่งทางสทศเองเราก็จะทำการทดสอบตามกรอบตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราจะมี ในเรื่องของ สาระมาตรฐานแล้วก็สาระการเรียนรู้แกนกลางไปจนถึงตัวชี้วัดนะคะเดี๋ยวรายละเอียดคงจะลงไปเรื่อยๆนะคะทำไมจะต้องมี การ ประเมินการวัดมาตรฐานในส่วนนี้นะคะซึ่งเราจะเห็นว่าในโรงเรียน ในประเทศไทยนะคะผู้ที่เข้ามาสอบเนี่ย จะมีมากกว่าสิบสังกัดนะคะไม่ว่าจะเป็นทางสังกัดกระทรวงศึกษาเองนะคะก็จะมีทั้งสพททางด้านการศึกษาเอกชนนะคะมีทั้งอวก็คือโรงเรียนสาธิตนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีโรงเรียนสังกัดตำรวจแห่งชาติเช่นโรงเรียนตชดนะคะรวมทั้งสังกัดสำนักพระพุทธศาสนานะคะเช่น โรงเรียนพระปริยัติธรรมนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าโรงเรียนนี้มีความหลากหลายแต่ในขณะเดียวกันใช้หลักสูตรถ้าเป็นการสอบ o-net เราใช้หลักสูตรแกนกลางเดียวกันทั่วประเทศเพราะฉะนั้นจึงมีการต้องมีการจัดการศึกษาและต้องมีการประเมินในส่วนนี้ว่าเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไว้หรือไม่นะคะแล้วก็เป็นเรื่องอีกอันนึงก็คือเป็นการประกันคุณภาพผู้เรียนด้วยนะคะว่าการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมาผลการเรียนของผู้เรียนเนี่ย จากการทดสอบเนี่ยถ้าเรามีการประเมินจริงๆโรงเรียนมีการประเมินตนเองอยู่แล้วนะคะมีการประเมินนักเรียนในระดับชั้นเรียนในระดับสถานศึกษาแต่ว่าก็ต้องมีหน่วยงานกลางนะคะซึ่งเป็นข้อสอบเดียวกันภายใต้หลักสูตรเดียวกันกรอบการประเมินเดียวกันนะคะตัวนี้ก็จะเป็นหน่วยงานกลางที่ทำหน้าที่ประเมินนะคะซึ่งเป็นตัวหนึ่งที่เป็นมาตรฐานแล้วก็ในระดับประเทศเราเองนะคะไม่ว่าสภาพัฒน์ก็ได้ใช้ตัวชี้วัดเนี้ยไปเป็นตัวชี้วัดหนึ่งในการประเมินคุณภาพการศึกษาด้วยนะคะทีนี้ถ้าเรามาดูวัตถุประสงค์ของการสอบ o-net นะคะอันนี้ก็เพื่อทดสอบความรู้ความคิดของนักเรียนในแต่ละช่วงชั้นนะคะซึ่งเราจะเห็นว่ามีการสอบป หก ม สาม แล้วก็ม หก นะคะส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยที่จะที่จะเน้นในวันนี้ก็คือนำผลการทดสอบไปใช้ในการปรับปรุงคุณภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนนะคะ ปัญหาที่เจอเนี่ยส่วนใหญ่นำวัตถุประสงค์การทดสอบไปใช้ในทางที่ผิดนะคะก็เลยมีปัญหาขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโยกย้ายหรือการพิจารณาความดีความชอบแต่จริงๆแล้วเป้าหมายหลักของการสอบ o-net เพื่อนำผลไปใช้ในการปรับปรุงคุณภาพการเรียนการสอนให้คุณภาพนะคะมีมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะคะนอกจากนี้ยังมีการนำผลการทดสอบไปใช้ในการวัตถุประสงค์อื่นๆเช่นทำวิจัยนะคะพัฒนาการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆไปทดลองว่า ปัญหาเกิดขึ้นจากอะไรยกตัวอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยเรามีการสอนแบบออนไลน์ onsite นะคะ on air นะคะซึ่งในส่วนนี้ก็มีการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อนำตรงนี้มาทำวิจัยว่า ผลการเรียนการสอนแบบไหนดีนะคะหรือถ้าเป็นแบบออนไลน์ onsite ผลการทดสอบออกมาแบบนี้มีผลกระทบเป็นยังไงบ้างบางส่วนอาจจะมองว่าด้วยสถานการณ์โควิดไม่สอบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตรงนี้ถ้าเราไม่สอบเราจะทราบได้ยังไงว่าท่ามกลางสถานการณ์โควิดเนี่ย มาตรฐานการศึกษาไทยเป็นยังไงนะคะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาบ้างนะคะผลที่ได้สูงหรือต่ำเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ ทำไมต้องมีการสอบ o-net อยู่นะคะ ทีนี้ขอยกตัวอย่างนิดนึงจะพยายามแบบกระชับนะคะคือถ้าพูดถึงองค์ประกอบของกระบวนการจัดการศึกษาเนี่ยเราจะมีอยู่สามองค์ประกอบที่หนีไม่ได้เลยนะคะก็คือเรื่องของ จุดมุ่งหมายการจัดการเรียนการสอนนะคะซึ่งในส่วนนี้มาตรฐานหลักสูตรอย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่ว่ามันเป็นหลักสูตรแกนกลางนะคะที่ทุกโรงเรียนใช้หลักสูตรเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นในหลักสูตรนี้เขากำหนดวัตถุประสงค์จะมีสาระมีมาตรฐานมีตัวชี้วัดเพราะฉะนั้นตัวชี้วัดกำหนดไว้ว่าคุณลักษณะเด็ก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความรู้เนี่ยควรจะไปในลักษณะไหนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการจัดการเรียนการสอนเองครูผู้สอนเองเนี่ยก็ต้องมาดูว่าจะจัดการเรียนการสอนอย่างไรนะคะเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์นะคะเช่นวิชาคณิตศาสตร์นะคะซึ่งมีการทดลองเราจะสอนยังไงให้เด็กเขาบรรลุตามจุดมุ่งหมายนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมการเรียนการสอนก็จะมีหลากหลายนะคะ ขึ้นอยู่กับเนื้อหาขึ้นอยู่กับตัวชี้วัดถ้าตัวชี้วัดเขาเน้นให้เด็กคิดวิเคราะห์หรือแก้ปัญหานะคะการจัดการเรียนการสอนก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะซึ่งในส่วนนี้พอเรามีการจัดการเรียนการสอนเสร็จแล้วแน่นอนสิ่งที่จะต้องมีการดำเนินการตามมาก็คือในเรื่องของการประเมินผลนะคะซึ่งในการประเมินผลเนี่ยมันก็จะมีการประเมินผลในชั้นเรียนนะคะซึ่งในชั้นเรียนเราจะมีการประเมินผล ในแต่ละโรงเรียนนะคะซึ่งเราจะเห็นว่ามาตรฐานของครูผู้สอนก็จะแตกต่างกันออกไปในขณะเดียวกันโรงเรียนก็มีความหลากหลายนะคะมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายภาพไม่ว่าจะเป็นทางด้านอินพุตต่างๆที่เข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ ค่าใช้จ่ายสวัสดิการต่างๆที่ที่รัฐจัดให้นะคะตรงนี้ก็ถามว่ามีผลไหมก็มีผลนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีการจัดการเรียนการสอนระดับชั้นเรียนซึ่งในระดับชั้นเรียนเนี่ยจะเป็นการประเมินเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนเป็นระยะระยะนะคะถ้าเจอปัญหาเราก็แก้ไขได้ทันนะคะ ตัวที่สองก็คือระดับสถานศึกษานะคะสถานศึกษาก็ต้องมีการประเมินในภาพรวมของโรงเรียนว่ามีความ จุดเด่นจุดอ่อนจุดด้อยอะไรที่จะต้องเร่งพัฒนาอะไรตรงไหนที่จะต้องส่งเสริมนะคะรวมไปถึงระดับเขตพื้นที่จังหวัดนะคะแล้วก็มาสู่ระดับชาติระดับชาติก็คือสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาตินะคะซึ่งที่สทศกำลังดำเนินการอยู่ก็เป็นการสอบ o-net นะคะซึ่งในหลักสูตรแกนกลางจะกำหนดไว้ว่าโรงเรียนจะต้องส่งเด็กเข้ารับการทดสอบทุกคนนะคะอันนี้ก็คือในหลักสูตรแกนกลางจะกำหนดเอาไว้เพื่ออะไรคะเพื่อวัดมาตรฐานนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าในส่วนของข้อสอบเองก็ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าไม่มีข้อสอบฉบับไหนหรือแบบทดสอบฉบับไหน ที่จะสามารถวัดคุณลักษณะของเด็กได้ทุกๆด้านในฉบับเดียวกันเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันจึงต้องมีการแยกแยกเป็นรายวิชานะคะในเรื่องของการวัดความรู้ ทักษะนะคะการคิดวิเคราะห์การแก้ปัญหาในขณะเดียวกันในเรื่องของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ก็จะต้องมีวิธีการวัดแบบอื่นไปทักษะในกระบวนการทำงานก็ต้องมีวิธีการอื่นวัดไม่สามารถที่จะเอามารวมกันได้นะคะ อันนี้ตัวชี้วัดระบุสิ่งที่ผู้เรียนรู้พึงปฏิบัติ ต้องขออภัยนะคะรู้สึกว่าจะ ไม่ไม่ทราบว่าทาง ออนไซต์เห็นภาพไหมคะ
ผอ. share screen ใหม่ครับผม
อ่าถ้าขึ้นหรือยังคะ
ยังเลย ยังไม่ขึ้นจ้า
ขอความกรุณานะครับ คนที่อยู่ในห้องออนไลน์นะครับ ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ห้ามกด share screen นะครับ ขอความกรุณา
โอเคแสดงแล้วจ้า
ต้องขออภัยด้วยนะคะ เป็นหลักสูตรนะคะหลักสูตรแกนกลางนะคะซึ่งจะใช้กันนะคะเราสามารถดาวน์โหลดเข้ามาดูได้นะคะในขณะเดียวกันก็ทราบว่าทางกระทรวงเองนะคะขณะนี้กำลัง จะมีการ กำลังจะมีการพัฒนาหลักสูตรนะคะแล้วก็จะมีการทดลองใช้นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในส่วนของสทศเองเนี่ย ในการที่เราจะดำเนินการจัดสอบเนี่ยเราก็จะต้องจัดสอบภายใต้หลักสูตรที่มีการจัดการเรียนการสอนมาแล้วนะคะสทศจะไม่สามารถที่จะไปเอาข้อสอบหรือออกข้อสอบที่มันนอกเหนือจากกรอบที่ที่ใช้ในการจัดการการเรียนการสอบ นะคะซึ่งในการสอบนะคะในปีนี้นะคะกำหนดการสอบก็จะเป็น อยู่ในช่วงของป หก มสามเนี่ยก็คือสิบสอง แล้วก็ในส่วนของมสามก็คือสิบสอง สิบสามกุมภานะคะในส่วนของมหกนี้จะเป็นวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดกุมภานะคะซึ่งทราบว่าในขณะนี้ ทางโรงเรียนนะคะก็จะต้องมีการนำส่งข้อมูลผู้เข้าสอบนะคะที่จะเข้ารับการทดสอบระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบกันยาซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอันนี้คือส่งเข้าศูนย์นะคะศูนย์เองก็จะมีการดำเนินการระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบกันยานะคะแต่ว่าสทศก็คงจะต้องมีการขยายเนื่องจากว่าด้วยด้วยนโยบายที่ที่มีการประกาศออกมาเนี่ยมันสร้างความสับสนให้กับผู้เข้าสอบพอสมควรว่าเอ๊ะสรุปแม้กระทั่งโรงเรียนเองก็สับสนว่าเอ๊ะสรุปว่าต้องสอบหรือไม่สอบนะคะในส่วนนี้สทศขอเรียนว่าการจัดสอบ o-net หรือ บี เน็ต นะคะเป็นการจัดสอบให้กับเด็กโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเป็นการดำเนินการจัดสอบซึ่งเป็นหน้าที่ของสทศที่จะต้องดำเนินการสอบให้กับเด็กทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็คือเป็นเรื่องของการสอบ o-net นะคะ ทีนี้ในการสอบ o-net หลังจากที่เรามีการสอบไปแล้วเนี่ยสทศจะมีการรายงานผลนะคะซึ่ง ตรงนี้ทราบว่าทางหลายๆโรงเรียนเนี่ยยังไม่มีการนำผลไปใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนนะคะซึ่งในการรายงานผล o-net เนี่ยเราจะมีทั้งในส่วนของการรายงานผลเป็นรายบุคคลนะคะรายโรงเรียนนะคะโรงเรียนนี้สามารถเข้าไปดูผล ของโรงเรียนได้เลยนะคะรวมทั้งเขตพื้นที่ศึกษาธิการจังหวัดศึกษาธิการภาคและก็ระดับประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสังกัดเองก็สามารถที่จะเข้าไปดูคะแนนในส่วนนี้ได้นะคะตัวนี้คะแนนระดับรายบุคคลนะคะอันนี้หน้าเว็บไซต์นะคะทราบว่าทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าเข้าไปอย่างไรอันนี้เด็กเขาจะเข้าไปของเขาเองนะคะเป็นผลคะแนนรายบุคคลก็จะมีในรายของโรงเรียนโรงเรียนก็สามารถเข้าไปดูได้ระดับเขตพื้นที่เข้าไปดูได้นะคะจังหวัดศึกษาธิการภาคก็เข้าไปดูนะคะแต่ในในการนำเสนอเนี่ยจะมีทั้งถึงระดับประเทศนะคะแต่ว่าวันนี้จะนำมา เล่าให้ฟังว่าการนำผลไปใช้เนี่ย ในระดับของ เด็กรายบุคคลแล้วก็ระดับโรงเรียนเนี่ยสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนอย่างไรได้บ้างนะคะซึ่งในระดับ